สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาปลูกกล้วย พันธุ์ทนแล้ง ปลูกทำยังไงให้กล้วย ดก หวีใหญ่ นะครับ ลูกใหญ่ หวีเยอะ นะครับ นี่ครับโซนนี้เป็นโซน ที่ผมถมไว้ แล้วก็ผมครั้งก่อนผมก็จะมาบอกว่า ผมปลูกด้วยต้นไม้ด้วย ต้นพญาเสือโคร่งไว้ ประมาณสามสิบกว่าต้นนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม วิธีปลูกของผมมีสองสิ่งที่สำคัญ นะครับ อันนั้นต้นนั้นที่ผมปลูกกล้วยพันธุ์แรงก็ไม่ไม่โตเท่าไหร่แต่ลูกก็ พอประมาณนะฮะแต่นี้ผมคิดสูตรขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ของมะลินะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด subscribe กดแชร์ได้ เราไปดูกันนะครับ สองอย่างที่ผมบอกก็คือผมจะใส่นี่ครับ แกลบดำแล้วก็ขี้ควาย รองก้นหลุมแต่รองไม่เยอะนะครับรองนิดเดียวขุดหลุมผมก็ขุดหลุมไม่กว้างนะครับ ขุดกว้างแล้วมันเหนื่อยนะครับเพราะเราขุดเยอะนะครับ นี่ฮะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็เอากล้วยวางนะครับต้นกล้วยของผมนี่ฮะ ผมก็ต้นไม่ใหญ่นะครับเพราะผมกล้วยผมเพิ่งแตกหน่อออกมานะครับนี่ครับกล้วยพันธุ์ทนแล้ง ดูกล้วยผมผมเพิ่งไปขุดมานี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ กล้วยพันธุ์ทนแล้งผม ดูครับ หน่อไม่โตเท่าไหร่ นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ปลูกลงไปเลยนะครับเอาวางลงไปเลยนะครับง่ายๆนี่ฮะ นี่นะครับนี่ฮะ แล้วก็ดินกบ แค่นี้แหละครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองมาดูได้ครับ แล้วก็ต้นจะใหญ่เครือจะใหญ่นะครับ ผมปลูกไว้ฝั่งโน้นนะครับฝั่งประมาณ โซนสิบไร่นั่นเครือใหญ่ลูกดก ประมาณสิบหวีขึ้นไปแล้วลูกใหญ่มากเลยครับ ตรงนั้นน่ะมันมีกองขี้วัวกับแกบดำผมก็เลยเอามาใส่ดูนี่ฮะ ก่อนที่ผมจะมาทดลอง ไอ้นั้นน่ะโดยบังเอิญนะครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้ทั้งหมดนะ ที่ผมปลูกไปแล้วก็เหมือนกันนะฮะนี่ฮะ พาไปดูตรงนี้นี่ครับที่ผมยัง ไม่ได้คลุกเคล้าเข้ากัน นี่ ใส่เหมือนกันครับ แกบดำกับขี้ควาย นะครับพื้นที่ดินเหนียวอย่างนี้นะครับทั้งหมดนี่ฮะ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปทำดูได้นะครับ โดยเฉพาะแกบดำกับขี้ควายเนี่ยอันนี้ผมปลูกไปมั่งแล้วนี่ฮะเหมือนกันนะครับแล้วผมก็มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชม นี่ครับผมปลูกไปแล้วเนี่ยนี่ฮะเมื่อกี้นี่เองนะครับก่อนจะถ่ายทำ นะคิดขึ้นได้ นะฮะ นี่ครับแล้ว นี่ครับ เช้านี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน เช้านี้ก็ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามชม ขอบคุณครับ